สุดฮือฮา หนุ่มก่อสร้างเจอปลาไหลเผือก เก็บมาเลี้ยงไว้ครึ่งปี ชีวิตมีแต่เรื่องดีตลอด เมื่อวันที่ 31 มีนาคม มีรายงานจากชาวบ้านว่า พบปลาไหลเผือกที่บ้านเลขที่ 106/2 หมู่ที่ 8 ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นบ้านของนายธงชัยคงประสบ อายุ 35 ปี ซึ่งเลี้ยงไว้อย่างดีในตู้กระจกหน้าบ้าน ลักษณะลำตัวของปลาไหลสมบูรณ์เหมือนปลาไหลทั่วไป แต่ที่แตกต่างก็คือสีของลำตัวที่มีสีขาวเผือกตลอดทั้งลำตัว ความยาวลำตัวประมาณ 46 เซนติเมตร นายธงชัยเปิดเผยว่า พบปลาไหลเผือกตัวดังกล่าวเมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ออกไปจับปลาที่บ่อน้ำ ซึ่งไม่ห่างจากบ้านมากนัก โดยตอนที่พบปลาไหลตัวเล็กกว่านี้มาก ความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ตนจึงเห็นว่าแปลก เนื่องจากไม่เคยเห็นมาก่อน เลยลองนำมาเลี้ยงไว้ในบ่อปูนดูว่าจะเปลี่ยนสีหรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าไม่เปลี่ยนสี จึงนำมาเลี้ยงในตู้กระจก โดยให้อาหารเป็นลูกปลาขนาดเล็กหรือเนื้อหมู จนเริ่มมีขนาดความยาวเพิ่มขึ้น นายธงชัยกล่าวอีกว่าที่เลี้ยงปลาไหลเผือกตัวดังกล่าวไว้ เนื่องจากเห็นว่าปลาไหลมีสีขาวเผือก แตกต่างกว่าที่เคยเห็น เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามและเป็นสัตว์มงคล เพราะตั้งแต่เลี้ยงมามีแต่สิ่งดีเข้ามาตลอด โดยเฉพาะเรื่องงานก่อสร้างที่ตนทำอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ตนไม่ได้มีการกราบไหว้หรือบูชา ทำเพียงแค่ดูแลถ่ายน้ำให้อาหารเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ